เตรียม เพชรเซียงยื่นส่งเข้าประกวด ได้อันดับ2จากขอนแก่น
มาแล้วว่า
มาแล้วพูดบางหนึ่งคีรี
กำลังมีคิวไปประกวด
ไอ้วะ เออ เนี่ย
เพชรเชียงยืน
สุดยอด
เข้าสู่ฐาน
นี่บางที่สองส่งเข้าประกวดเองนี่ ได้รางวัลส้มเซย
ด้านซ้าย ด้านขวาเรียบร้อยแล้ว
นี่ ที่อาจารย์สร้างไว้ได้นี่นี่พยะนี่สุดยอดของอาจารย์สร้าง นี่ก็นั่งฟ้าซาลี่ผู้ใดบ่ฮู้ก็เสื้อระเบิด สุดยอด อาจารย์สร้างทั้งนั้นเนี่ยนี่ มือน้ำมัน โตซาผ้าเพิ่นออกมาจากพิมูลนี่
โตซาผ้าเพิ่น
พวกนี้กินงูต้มใส่หมดแดง เห็นอย่างอื่นบ่แซ่บแซ่บแต่ใส่หมดแดง
ใส่หมดแดงอย่างเดียว
ใส่หมดแรงใส่หมดแรง นี่อาจารย์สร้างอาจารย์สร้าง
จับคือมึงเอา โอ้ยังฟันกันอยู่ว่าทั้ง
ว่ากามันหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
สนังมันหน่อยสนังมันแคบโพด หางมันบ่จับ
เปิดไปเลยโตเปิดไปเรื่อยเลยบ่
เปิดไปเรื่อยโลดพ่อ
เอ้ยสิว่าสุดยอดของ
ไปเรื่อยเลย
ทำการแสดงเอา เอาไปพี่สั้น หางสิยุ่งกันเลยดิ
ไปถึงไป
เอ้ย ยอด
บ่ได้ปีนตัวนี้เลยเจ้าสิเร็วขึ้นนี่แม่ ปีนอีก
ธนูต้นดังสุดยอดแห้งวะ
เอา
โอ้ย เออน้ำมีแต่สิปล่อยอย่างเดียวเว้ยอู้นพอรีบดี
เอา
เอาละเว้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่แน่นอนแน่นอนธนูสุดยอดเลยเอาดิ เอ้ย โอ้ย โอ้ยเมื่อน้ำเต้นย่องๆก็หุ่นว่านี่
เลยวานว่างขึ้นโลดมันอยู่ไสให้มัน
สุดยอดสุดยอด
ว่างขึ้นเลยเบิ่งให้มันเก่งๆมาว่างขึ้น
เอ้ย
ว่าเขาก็ไม่บ่วาน
โอ้ยเมื่อน้ำตียายางแห้ง
นี่บ่ต่ำๆซ้ำนี่บ่
นี่ล่ะจังได้ยินเสียงธนู งอแงงแงกี่ตัว
ลูกอ่อนมันก็ลง
เอ้ย สุดยอด
เอาเขาว่าเข่งอีกรอบ
อาจารย์สร้างปรึกษากันได้บาดนี่ เอ้ย สุดยอด เอ้ย
เป็นต้นสูง
เอ้ย เอา